วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้โดยจิ๊กโก๋กาบอลประจำวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผมจิ๊กโก๋
และผมจิมมี่ครับ
ก่อนจะไปพรีวิวกันนะครับ หรือว่าวิเคราะห์กัน วันนี้เราคัดฟุตบอลมาทั้งหมด หก คู่นะครับพรีเมียร์ลีก สี่ คู่ แล้วก็ฟุตบอลบุนเดสลีกาอีก สอง คู่ เราไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับ
สรุปผลทีเด็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับวานทีเด็ดเราที่เราให้ไปห้าตัวนะครับก็ กินไปสามนะครับเสียไปสองนะครับคู่ที่เราเสียดายก็คือการดิสนะครับเปิดบ้านพบกับเบียริวเมื่อวานเบียริวบุกไม่นำก่อนนะครับตั้งแต่สิบนาทีแรกหลังจากนั้นพวกเขาก็โดนตีเสมอและก็โชคร้ายโดนใบแดงครับทำให้โดนยิงไปสองลูกเลยทีเดียวสำหรับเบียริวเมื่อวานนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่เราเสียดายนะครับน้องนะครับ น้องเปิดบ้านพบกับมาร์เซนะครับมาร์เซบุกไปนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่ครับจากอิสมาอิลาซานะครับหลังจากนั้นน้องโดนใบแดงครับตั้งแต่ไปนาทีที่เก้าแต่พวกเขาก็ตีเสมอได้ในนาทีสามสิบเก้านะครับแต่โอลิมปิกมาร์เซก็ไม่สามารถที่จะยิงที่จะชนะได้นะครับก็เลยคู่นี้เลยจบที่สกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับทั้งๆที่อีกฝั่งเหลือสิบตัวแต่ยิงไม่ได้ครับมาร์เซโอ้โหเสียดายมากครับคู่นี้นะครับส่วนคู่ที่เราแบบคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วหรือเปล่าคือดอร์ทมุนด์นะครับ กับไฮเดนฮาวคู่นี้ให้ลองที่ไฮเดนฮาวนะครับเป็นดอร์ทมุนด์นะครับตั้งแต่สิบห้าทีแรกพวกเขานำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์แต่ไฮเดนฮาวมาฮึดในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับตีเสมอได้สองประตูต่อสองนะคู่นี้ก็กินเต็มกันไปนะครับส่วนลูลูตันทาวน์พบกับเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมมาได้สองประตูนะครับนำไปก่อนจากจาร์ลอดโบเว่นกับเคิร์กซูมานะครับส่วนลูตันทาวน์มาตีไข่แตกได้ตั้งแต่นาทีเก้าสิบกับแมตต์จูนแอนเดอร์สันนะครับคู่นี้ก็เราก็กินกันไปนะครับสรุปผลงานทีเด็ดเมื่อวานให้ไปห้าตัวนะครับกินไปสามเสียไปสองเดี๋ยววันนี้เราเจอกันใหม่ครับเพราะชีวิตต้องก้าวต่อไปและสู้ต่อไปครับ
ยินดีด้วยกับคนที่ตามนะครับ ทีเด็ดเรามันแน่นอนอยู่แล้ว ไปเริ่มกันที่คู่แรกที่โกเลือกมาเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเตะเวลาสามทุ่มตรงเบิร์นลี่เปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่งที่สนามเติร์กมัวร์สเตเดียมราคาตอนนี้อยู่ที่ฝั่งทีมเยือนต่อราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนแข่งอาจก็อาจจะมีราคาเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำอยู่ที่ สอง สองจุดเจ็ดห้า นะครับอัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สามจุดแปดสอง ทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง และอัตราราคาเสมออยู่ที่ สามจุดแปดสอง นะครับ
ไปดูตารางคะแนนกันนะครับ เบอร์ลี่อยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งแล้ว สอง นัด ยังไม่ชนะใครแล้วก็ไม่เสมอใครครับ แพ้รวด สอง นัด ยิงได้แค่ลูกเดียว เสียไปถึง หก ลูก ส่วนสเปอร์นะครับ แข่งไปแล้ว สาม นัด ชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง ยังไม่แพ้นะครับ ได้ประตูไปถึง สอง เอ้ย หก ลูก เสียไป สอง ลูก มี เจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สาม ครับ ผลการพบกันของทั้ง สอง ทีมนะครับ สิบ นัดล่าสุดเบอร์ลี่เอาชนะไปได้ สอง นัดเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง เจ็ด นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลงานการพบกันในการที่เบอร์ลี่เป็นทีม อ่าเป็นทีมเหย้านะครับ หรือเป็นเจ้าบ้านนะครับ สิบ นัดล่าสุดชนะไป สาม เสมอไป สาม แพ้ไป สี่ อัตราชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงมีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผลงานช่วงหลังที่คู่นี้เจอกันนะครับสถิติต่างๆมันไป ภาพมันฟ้องออกไปที่ราคาต่ำนะครับยิ่งสามนัดหลังสุดนี่คือยิงแค่แค่นัดละลูกเลยทีเดียวนะครับไปดูผลงานของเบิร์นลี่กันนะครับในการเป็นรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะครับ เบิร์นลี่นะครับสิบนัดหลังชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่อัตราชนะอยู่ที่ห้าสิบอัตราทำกำไรสูงทีเดียวเลยครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานล่าสุดของเบิร์นลี่ก็บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในกลางสัปดาห์ในฟุตบอลคาราบาวครับมานะครับแต่สิบนัดหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการนะครับเป็นเจ็ดนัดหลังสุดนะครับของเบิร์นลี่พวกเขามีชัยได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้สามอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา ทำเงินอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า และอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสามสำหรับเบิร์นลี่นะครับไปดูสเปอร์กันบ้างนะครับ สิบนัดหลังสุดของเขานะครับรวมทุกถ้วยชนะไปห้าเสมอสองแพ้สามอัตราชนะอยู่ที่ห้าสิบอัตราทำกำไรอยู่ที่สี่สิบอัตราเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถือว่าสูง ผลงานล่าสุดของสเปอร์นะครับเล่นกลางสัปดาห์คาราบาวครับก็บุกไป เสมอกับฟูลแลมมา หนึ่งหนึ่ง และยิงจุดโทษนะแพ้ไปนะครับเป็นฟูลแลมที่เข้ารอบต่อไปส่วนผลงานเป็นทีมเยือนสิบนัดหลังของพวกเขาครับชนะสามเสมอสามแพ้สี่อัตราชนะอยู่ที่สามสิบอัตราทำเงินอยู่ที่ยี่สิบอัตราเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานช่วงหลังครับสเปอร์สองนัดหลังในการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขามีผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนส่วนสกอร์ต่ำก็ต่ำอย่างเดียวเลยสองนัดหลังนี้ยิงไม่เยอะนะครับสำหรับสเปอร์ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังกันนะครับเป็นทางด้านราคา ศูนย์จุดห้า นี้เป็นทางด้านเบิร์นลี่นะครับทำกำไรไปสองเสียไปสามแต่ถ้าราคา ศูนย์จุดห้า ของสเปอร์นี่โหเสียทุกนัดนะครับมีสถิติไม่ค่อยดีเลยทีเดียว
ต่ำหมดเลย
แล้วไปดูราคาเบิร์นลี่นะครับสูงต่ำ สองจุดห้า พวกเขาสูงสามต่ำสองนะครับส่วนสเปอร์สูงสามต่ำสองเหมือนกันเลยนะครับ
สามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับฟูลแลมจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอลแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลมองแล้วก็คือหนักทั้งคู่นะครับอีกสามนัดต่อไป
วิเคราะห์กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้สเปอร์นัดกลางสัปดาห์ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอาผู้เล่นหลักๆมาลงนาทีแปดสิบกว่ากันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเจมแม็กดิสันนะครับแล้วก็ผู้เล่น เกมลุกนะครับแต่นัดที่แล้วก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกของกองหน้าตัวเป้านะครับ
ริชาร์ลิสันยิง
ใช่ริชาร์ลิสันก็ยิง
ยิงปุ๊บแพ้ปั๊บ
แต่นัดนี้นะครับก็มาเล่นในลีกด้วยแล้วก็บวกกับผลงานของสเปอร์มีผลงานที่ดีในลีกคิดว่านัดนี้น่าจะเบียดคว้าชัยไปได้ไม่ยากเย็นครับ หนึ่งศูนย์ น่าจะมีครับไปเริ่มกันที่คู่ที่สองเลยเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอย่างเช่นเดิมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับฟูลแลมเตะที่สนามเอติฮัดสเตเดียมราคาตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่อราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งอัตราชนะเจ้าบ้านถือว่าสูงเลยทีเดียวอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อัตราชนะทีมเยือนอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราราคาเสมออยู่ที่ เจ็ดจุด สี่ศูนย์ นะครับ
ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะรวดนะครับยิงได้หกลูกเสียไปเพียงแค่หนึ่งลูกมีเก้าคะแนนนะครับส่วนฟูลแลมแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สามลูกเสียถึงห้าลูกนะครับมีสี่คะแนนอยู่อันดับที่สิบสองนะครับผลงานพบกันของทั้งสองทีม เจ้าบ้านเนี่ยก็คือแมนซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้ทั้งหมดสิบนัดรวดเลยนะครับโอ้โหโดยที่อัตราชนะ ทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูแมนซิตี้ในการเป็นเจ้าบ้านในเจอกับฟูลแลมสิบนัดล่าสุดนะครับชนะไปเก้าเสมอไปหนึ่งแพ้ไม่เคยแพ้เลยนะครับอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไปดูผลการแข่งขันทั้งหมด สิบ นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทุกถ้วยรวมทุกรายการนะครับ สิบ นัดหลังสุดนะครับเขาเก็บชัยไปได้ทั้งหมด เจ็ด นัดนะครับ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อัตราชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ อัตราทำเงินอยู่ที่ สี่สิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สิบ นะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยยิงเยอะสักเท่าไหร่นะครับ จะเน้นแค่มีผลการแข่งขันที่ดีนะครับ ส่วน สิบ นัดหลังสุดในการเล่นเป็นทีมเหย้าของเขารวมทุกถ้วยนะครับพวกเขามีชัยได้ทั้งหมด เจ็ด นัด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อัตราชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ อัตราชนะเดิมพันอยู่ที่ สามสิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ใครเล่นสูงนี่แทบไม่ทำเงินให้กับเขา ไม่ให้ทำเงินเลยดีกว่าครับ โดยส่วนมากจะเป็นต่ำอย่างเดียวนะครับ ไปดูผลงานฟูลแลมกันบ้างนะครับ สิบ นัดหลังสุดของเขา ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบ อัตราทำเงิน ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลงานนัดล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านเสมอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไปดูสถิติทีมเยือนของพวกเขาแล้วก็ฟูลแลมนะครับ สิบ นัดหลังในการเป็นทีมเยือน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อัตราชนะ สามสิบ อัตราทำเงินอยู่ที่ หกสิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานนัดล่าสุดของฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็บุกไปเสมออาร์เซนอลแบบที่ฟูลแลมเหลือ สิบ ตัวนะครับ เสมอไป สองสอง โอ้โหกรีดการ์ดกันมา กรีดการ์ดกันใหญ่นะครับสำหรับนัดนั้นนะครับสำหรับฟูลแลมไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคานี้ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเนี่ยแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียไป สาม สูง แล้วก็กินไป สอง ส่วนฟูลแลมนะครับสถิติมีแค่นัดเดียวก็คือแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ ราคานี้ก็ ห้าศูนย์ ส่วนราคา สาม ลูกครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยิงสูงไปทั้งหมด สาม นัดแล้วครับ แล้วก็เสียไป สอง นัดนะครับ ต่ำไป สอง นัด ส่วนฟูลแลมนะครับ ต่ำไป สาม แล้วก็สูงไป สอง นะครับ
นัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะไปเยือนเวสต์แฮมนะครับส่วนฟูลแลมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์เราไปดูตัวผู้เล่นก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่เจ็บหลักๆก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับมีเควินบอยจอห์นสโตนแล้วก็มานูเอลอาคันจีอาจจะต้องรอทดสอบความฟิตส่วนผู้เล่นหลักๆก็ยัง แนวรับก็ได้กวาดิโอนมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วน ตัวกลางสองตัวก็เป็นอาเก้กับดีอาร์สขวาก็จะเป็นไคลวอลเกอร์เหมือนเดิมกองกลางการที่ได้โควาซิตมาก็เติม เต็มทีมได้ยอดเยี่ยมนะครับส่วนโรดี้ปีนี้เล่นค่อนข้างดีทีเดียวนะครับส่วนแนวรุกก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป็นกิลิตโฟเดนซิลบาแล้วก็ฮาแลนด์
ต้องดูอีกนิดนะครับโรดี้เผลอๆปีนี้ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกถ้าได้แชมป์นะ
เล่นดีมากได้ทั้งรุกทั้งรับเลย
ใช่
เก็บเรียบแล้วแมนซีได้ตัวใหม่มา
อ่า
มาเทลนูเนสกับไอปีกที่มาจาก
เออ ปาลิกเอิงอ่ะ นั่นแหละ
โดกู
อืม
อ่านัดนี้ก็อาจจะได้ลงนะครับแต่ว่ามาเรลนูเนสอาจจะต้องรอดูหน่อยว่าจะจะมีมีโอกาสได้ลงนัดนี้หรือเปล่าส่วนทางฟูลแลมนะครับก็ยังเป็นชุดหลักๆประตูเป็นเลโน่ครับแล้วก็กองหลังก็ยังเป็นชุดเดิมกองกลางก็ยังได้ตัวเก่งปาลินยาคงยังยังไม่ย้ายไปบาเยิร์นนะมีข่าวเฉยๆแต่ว่ายังไม่มี
ใช่ ยังไม่ย้ายยังไม่ย้ายน่าจะไม่ย้ายใช่
ข่าวการซื้อขายนะครับปาลินยานี่คือตัวเก่งของเขา
ก็บาเยิร์นได้อาจได้เงินจากขายให้กับลิเวอร์พูลไงไอ้กาเวนเบิร์กอาจจะเอาเงินสมทบมาซื้อปาริญญาก็ไม่แน่เพราะมันมีวันยังไง
อ่า อ่าใช่ยังมีเวลาอยู่นะครับ ส่วนแนวรุกก็จะเป็นวิลสันเปเรล่าแล้วก็รีดแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็ยังเป็นชิมิเนสหลักๆสองทีมนี้ก็ยังเป็นตัวผู้เล่นชุดหลักอยู่นะครับอ่ะมาวิเคราะห์กัน
จิมิเนสนะครับ ผลงานช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทีมที่ยิงไม่ค่อยเยอะเลยนะครับแล้วอีกอย่างโค้ชเขานะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะครับก็ยังผ่าตัดอยู่ก็ยังไม่สามารถจะคุมทีมก็ให้มือขวานะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นการคุมทีมนะครับ ส่วนฟูลแลมครับผลงานนะครับนัดล่าสุดในลีกก็พวกเขาก็ทำผลงานได้ดีสามารถบุกไปเสมอกับ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลมาได้นะครับก็ถือว่าแต่นัดนี้นะครับมันถึงว่าเป็นถึงการปลดปลดล็อกของตัวเองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะกดฟูลแลมได้ไม่ยากเย็นนะครับ
แต่
สามศูนย์ น่าจะ
แล้วฟูลแลมนี่นัดที่แล้วไปเจออาร์เซนอลก็เหลือสิบคนก็วิ่งสู้ฟัดเหมือนกันแล้วก็นัดกลางสัปดาห์ต้องไป
ใช่ เล่นสเปอร์
เสมอกับสเปอร์แล้วต่อเวลายิงจุดโทษอีกแปลว่า
เช่นร้อยเล่นร้อยเกิดเล่นร้อยยี่สิบนาทีมา
แมนเชสเตอร์ซิตี้มี
สภาพความสดเหรอ
ใช่ฟิตกว่าแล้วก็มี เวลาพักมากกว่านัดนี้ก็แมนซิตี้น่าเอาชนะไปได้ไม่ยาก
สามศูนย์
มีครับมี สามศูนย์ เลย
ไปต่ออีกคู่หนึ่งนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับโหวันอาทิตย์นี้ทีมใหญ่เตะเร็วนะวันเสาร์ก่อนจะปล่อยตัวไปให้ทีมชาตินะเชลซีเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า อัตราสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับอัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ทีมเยือนชนะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ และอัตราเสมออยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ครับ
ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเชลซีทีมอันดับที่สิบแข่งมาแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้ห้าประตูเสียไปถึงสี่ลูกมีแค่สี่คะแนนนะครับส่วน Nottingham Forest Nottingham Forest อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งมาแล้วสามนัดชนะไปหนึ่งอ่าแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับยิงได้ห้าลูกแล้วก็เสียไปถึงหกลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับสิบนัดล่าสุดเชลซีเอาชนะไปได้หกเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งแล้วก็อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในการที่เชลซีเป็นเจ้าบ้านนะครับแปดนัดล่าสุดชนะไปหกเสมอสองยังไม่แพ้เลยนะครับอัตราชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไปดูผลการแข่งขันทั้งหมดของที่ผ่านมาของเชลซีนะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพวกเขาทำชนะไปได้ห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งอัตราชนะห้าสิบอัตราทำเงินอยู่ที่สี่สิบอัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานการเป็นทีมเหย้าของเขานะครับชนะไปห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งอัตราชนะห้าสิบอัตราทำเงินอยู่ที่สี่สิบอัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลงานนัดล่าสุดของเชลซีนะครับก็เล่นในฟุตบอลคาราบาวครับนะครับก็เปิดบ้านชนะ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันไปสองประตูต่อหนึ่งนัดนั้นก็เตะโห ผู้เล่นตัวสำรองลงหลายคนนะครับแต่ถ้าผลงานในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านชนะลูตันทาวน์แบบสอนบอลไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงานนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมเก่งทีมที่ทำเงินแต่ราคาต่อรองได้ดีที่สุดทีมหนึ่งนะครับ สิบนัดหลังพวกเขานะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดอัตราชนะอยู่ที่ยี่สิบอัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานนัดล่าสุดของเบิร์นอ่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านแพ้เบิร์นลี่ไปในฟุตบอลคาราบาวครับนะครับส่วนสิบนัดในการเล่นเป็นทีมเยือนของเขา ของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ชนะไปสองเสมอสามแพ้ห้าอัตราชนะยี่สิบอัตราทำเงินในเกมเยือนของเขาโหสูงทีเดียวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่สี่สิบนะครับเยือนนัดล่าสุดของเขาก็บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่พวกเขาก็พลาดท่าปาชัยไปสามประตูต่อสองนะครับท่านรองก็ยิ้มหวานไปครับสำหรับนัดนี้นะครับเรทราคานะครับ หนึ่งจุดสองห้า สถิติย้อนหลังห้านัดหลังสุดนะครับ เชลซีไม่สามารถทำกำไรได้เลยเสียทุกนัดนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ลูกควบลูกครึ่งพวกเขานะครับสามารถทำเงินได้สองนัดและเสียสามนัดนะครับส่วนเชลซีอัตราสูงต่ำราคาสองลูกครึ่งควบสามพวกเขาเสียหมดทุกนัดนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์สองลูกครึ่งควบสามพวกเขา สูงไปสามและต่ำไปสองนะครับ
ไปดูสามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับเชลซีจะไปเจอบอร์นมัธนะครับแล้วก็เจอวิลล่าแล้วก็ไปเยือนฟูลแลมนะครับส่วนฟอเรสต์นี่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบอร์ลี่แล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้วิเคราะห์เป็นไงครับ
คิดว่าเชลซีนะครับกลางสัปดาห์เขาก็ rotation ตัวผู้เล่นเยอะนะครับแล้วก็ไม่ไม่มาผู้เล่นหลักๆก็ถือว่ามีสภาพความฟิตที่ดีกว่าไม่เหมือนกับเบิร์นลี่ไอ้ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยังใช้ผู้เล่นชุดหลักๆเล่นกลางสัปดาห์มาอยู่นัดนี้ยังคิดว่าเจ้าบ้านมีภาษีที่ดีกว่านะครับแล้วก็ ผู้เล่นหลักๆเริ่มจูนกันติดด้วยไม่ว่าไกเซโดหรือว่าเอนโซน่าจะมีดีมีทีเด็ดมาฝากแฟนๆแน่นอนคิดว่าแล้วกองหน้าแจ็คสันน่าจะยิงได้ด้วยคิดว่า
เอนโซเฟอร์นันเดส
สองศูนย์
แต่แต่ฟอเรสไปเป็นทีมเยือนทำตังหมดเลยนะ
ครับ ใช่
สามนัดติดแล้วเจอทีมใหญ่ด้วยนะ
ใช่
ทำตังกับแมนยูทำตังกับอาร์เซนอลนะ
เป็นทีมที่เหนียวแน่นและแพ้ยากแต่คิดว่านัดแต่คงไม่น่าใช่นัดนี้นะครับคิดว่า
ล้าแหละ
ร่างกายนักเตะมันคงมีล้าแบบเล่นมาทุกนัดอ่ะ
แล้วใช้ชุดเดิมหมดด้วย
ใช่ สควอตทีมยังไม่ได้ใหญ่มาก
ไปกันที่คู่ต่อไปนะครับ
เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอีกเช่นเดิมนะครับ
คู่นี้เราให้เป็นคู่เอกนะ
คู่เอกเลยเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับพบกับนิวคาสเซิลราคาตอนนี้ไม่มีใครต่อรองครับเสมอไหนเสมอกันราคาสูงต่ำอยู่ที่ราคาสามอัตราชนะเจ้าบ้านอยู่ที่ราคา สองจุดสามสาม ทีมเยือนชนะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า อัตราเสมออยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง ครับ ฟุตบอลสูสีมากคู่นี้เป็นฟุตบอลที่สูสีและเป็นบอลที่วิ่งสู้ฟัดแล้วก็เป็นบอลที่ pressing ทั้งคู่น่าจะสู้สนุกเลยทีเดียว
สน สนุกแน่แนะนำให้ต้องดู
บอลเท้าต่อเท้าดีทั้งคู่
ดูตารางคะแนนกันนะครับไบรตันอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งมาแล้วสามนัดชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งได้ประตูไปถึงเก้าลูกเสียไปห้านะครับมีอยู่หกคะแนนอยู่อันดับที่หกนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับแข่งมาแล้วสามนัดชนะไปหนึ่งยังไม่เสมอนะครับแพ้ไปสอง ได้ไปหกลูกเสียไปสี่มีสามคะแนนอยู่อันดับที่สิบสามนะครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมสิบนัดล่าสุดไบรตันเอาชนะไปได้สองเสมอไปห้าแพ้ไปสามอัตราชนะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลงานการพบกันของสองทีมในการที่ไบรตันเป็นเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดไบรตันชนะไปสี่เสมอไปสี่แพ้ไปสองอัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะออกเสมอนะคู่นี้
บอลเอาดูสถิติตรงนี้นิดนึงนะครับ ช่วงหลังนี้ไบรตันพบกับนิวคาสเซิลมักจะแพ้ ราคานะครับ เป็นนิวคาสเซิลมักจะมีทำเงินมานิวคาสเซิลจะทำเงิน ห้า นัดหลังนี้นิวคาสเซิลทำเงินได้ทุกนัดนะครับ ไปดูผลการแข่งขันทุกนัดของไบรตัน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ มีชัยไปได้ สี่ นัดเสมอ สอง แพ้ สี่ อัตราชนะ สี่สิบ อัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบ อัตราเกมสูง อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม นัดหลังสุดนี่สูงเรียบในของพรีเมียร์ลีกที่ไบรตันลงทำการแข่งขันนะครับ ส่วน สิบ นัดในการเป็น ส่วน สิบ นัดในการเป็นเจ้าบ้านของเขาชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม อัตราชนะ สี่สิบ อัตรา ทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมทั้งๆที่ตัวเองครองเกมบุกมากกว่า บุกแล้วบุกเล่าบุกยังไงก็ยิงไม่เข้าเจอสวนทีเดียวเรียบร้อยเลยครับสำหรับไบรตันไปดูนิวคาสเซิลกันบ้างครับผลงานของพวกเขา สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราชนะ หกสิบ อัตราทำเงิน หกสิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ผลงานเพิ่งมาเป๋ช่วงหลังนิวคาสเซิลสองนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเจอทีมใหญ่นะครับ
จริงๆนะลิเวอร์พูลก็ไม่เป๋หรอกประมาทไปนิดนึง
ใช่ สิบ นัดหลังสุดในการเป็นทีมเยือนนะครับเก้านัดหลังสุดในการเป็นทีมเยือนของนิวคาสเซิลนะครับชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราชนะ ห้าสิบห้าจุดหก อัตราทำเงินก็ ห้าสิบห้าจุดหก อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด ผลงานช่วงหลังของนิวคาสเซิลนะครับสามนัดล่าสุดรวมทั้งอุ่นเครื่องนะครับ นิวคาสเซิลนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขามีปักมีผลงานที่ดีนะครับแล้วก็มักทำเงินได้ด้วยสามนัดหลังสุดก็ถือว่าใครที่ตามเชียร์นิวคาสเซิลก็ทำเงินไปสำหรับการเล่นเป็นทีมเยือนของเขา ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับราคาเสมอนะครับไบรตันนะครับก็ชนะไปสองแล้วก็เจ้าสามนะครับส่วนราคาเสมอของนิวคาสเซิลนะครับ เจ้าสองแล้วก็เสียไปสามนะครับราคาสูงสามของไบรตันนะครับ จะสูงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็ต่ำไปสองแล้วก็เจ้าไปสามนะครับ นิวคาสเซิลก็ราคาสามลูกราคาสูงก็เจ้าไปสามต่ำไปหนึ่งแล้วก็สูงไปหนึ่งนะครับ
สามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับไบรตันนะครับต้องไปเจอศึกหนักนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธแล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่าส่วนนิวคาสเซิลนะครับต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนเอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไปเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันครับไปดูตัวผู้เล่นก่อนนะครับ ทั้งสองทีมตัวผู้เล่นเจ็บๆก็ยังคงเป็นเป็นตัวเดิมๆนะครับไบรตันก็ยังไม่มีเอนชิโซนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะต้องรอทดสอบความฟิตของโจลิงตันแต่ว่าบอตแมนกับโจวิล็อกนี่น่าจะเจ็บนะครับ
ไบรตันตัวใหม่พร้อมลงไหมเนี่ยที่เซ็นยืมมาจากบาร์เซโลนาอันซูอันซูฟาติ
ชื่ออะไรนะ เออได้ลงไหม
คาดว่ามีชื่อนะมีชื่อสำรองเพราะอยู่บาร์ซ่าเขาก็ซ้อมมาตลอด
อ่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับได้ตัวใหม่มาตัวดาวรุ่งพุ่งแรง ของบาซ่าตัวนิวคาสเซิลตัวหลักก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับกองหลังสี่คนก็ทิปเปียชาเบิร์นแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตนะครับกองกลางก็ยังเป็นกองกลางชุดเก่งโตนาลี่กิมาไลส์แล้วก็โจลิงตันก็แนวรุกสามคนก็ยังชุดเดิมนะครับอาเมรอนแล้วก็กอร์ดอนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นอิซัก
คู่นี้สู้ที่กองกลางครับ ผลงานนัดที่แล้วนิวคาสเซิลนี่ไม่น่าพลาดไม่น่ารีบถอดโตนาลี่ออกนะครับ ทั้งๆที่นำลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แล้วมีตัวผู้เล่นที่มากกว่าด้วยนะครับ ถอดไปพักกองกลางหลายคนนี่ทำให้เกมเปลี่ยนไปเลยเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลคาบ้านนะ
ผมว่าเอ็ดดี้ฮาวเอ็ดดี้ฮาวตั้งแต่นัดที่แล้วเนี่ยน่าจะนัดนี้น่าจะได้บทเรียนเพราะว่าโตนาลี่ค่อนข้างจะได้ทั้งรุกทั้งรับแล้วก็ค่อนข้างเป็นบอลที่มีกลิ่นพอสมควรน่าจะรู้แล้วว่าโตนาลี่แมตช์สำคัญเนี่ยต้องเอาไว้ส่วนไบรตันเนี่ยตัวผู้เล่นก็ยังตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับกองหลังก็จะเป็นเอสสุปินานดังเวฟเตอร์แล้วก็เวทแมนนะครับส่วนกองหน้าก็ยังเป็นเฟอร์กูสันส่วนซ้ายขวาก็ยังเป็นตัวเก่งเหมือนเดิมมิโตมะกับซอลลี่มาร์เอฟ
ใช่แล้ว คู่นี้วิเคราะห์ง่ายๆตรงๆเลยครับ
อ่ะไปวิเคราะห์กัน
เพราะว่า หนึ่ง หลังจากดูนัดที่แล้วที่เขาแพ้เวสต์แฮมมานะครับไบรตันนะครับ คู่กองหลังเขาช้ามากครับมาไม่สามารถประกบอันโตนิโออยู่ได้เลยแล้วอันโตนิโออินซักนี่สไตล์คล้ายกันนะแข็งแกร่งแต่อินซักจะมีความเร็วมากกว่า คู่กองกลางคู่กองหลังของ ไบรตันไม่สามารถที่จะเอาอินซักอยู่แน่นอนครับ ความคล่องตัวใช่เชิงสูงความคล่องตัวมีสูงมากกว่า
เชิงสูงก็ด้วย
คิดว่าคู่นี้ให้เลือกเชียร์จริงๆให้อยู่ที่นิวคาสเซิลครับไม่น่าแพ้ด้วยและสถิติต่างๆรวมถึง head to head และอัตราทำเงินเวลาทั้งคู่เจอกันไปทางที่นิวคาสเซิลคู่นี้ให้อยู่ที่สถิติเลยครับอยู่ที่นิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลจะชนะสองหนึ่งสองหนึ่ง
ผมคิดว่าอาจจะสองหนึ่งอ่ะผมว่าสองโอเคไปดูคู่ต่อไปกันนะครับ
เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมฟอร์มแรงณช่วงนี้เปิดบ้านพบกับดาร์มสตัดทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผลงานราคาตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่อราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือว่าลูกครึ่งควบสองนะครับสูงต่ำอยู่ที่ราคาสูงสามลูกควบสามลูกครึ่งอัตราชนะอยู่ที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อัตราทีมเยือนชนะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ แต่อัตราเสมออยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ ครับ
ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่สามแข่งมาแล้วสองนัดชนะทั้งคู่นะครับยิงได้หกลูกเสียไปเพียงสองลูกนี่มีหกคะแนนนะครับส่วนดัมสตัดนะครับแข่งมาแล้วสองนัดแพ้ทั้งคู่นะครับได้แค่หนึ่งลูกเสียไปถึงห้าลูกนะครับผลงานการพบกันของทั้งคู่นะครับมีเพียงสถิติมีเพียงแค่ห้านัดย้อนหลังนะครับก็คือเป็นเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะไปถึงสี่ไม่เสมอนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งอัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานการพบกันของสองทีมสามนัดเนี่ยเป็นเลเวอร์ชนะไปสองนะครับแพ้ไป
ดูสถิติรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการของเจ้าบ้านครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสิบนัดหลังเขาชนะไปได้ห้าเสมอสองแพ้สามอัตราชนะห้าสิบอัตราทำเงินห้าสิบอัตราเกมสูงก็ห้าสิบแต่ให้ดูสถิตินี้นิดนึงนะครับห้านัดหลังของพวกเขานี่ ทำเงินนะครับทั้งท่านต่อนะครับเนี่ยทำเงินกับราคาออสนะครับห้านัดเลยนะครับแล้วก็สูงถ้าใครเล่นสูงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้านัดหลังนี่ก็ถือไม่เสียเงินเลยนะครับจะทำกำไรไปได้สี่นัดแล้วก็เจ้าไปได้เพียงหนึ่งนัดแต่ถ้าสิบนัด เก้า นัดหลังในการเล่นในบ้านนะครับของเขาชนะไป สี่ เสมอ สาม แพ้ สอง อัตราชนะ สี่สิบสี่จุดสี่ อัตราทำเงิน สี่สิบสี่จุดสี่ อัตราเกมสูงก็ สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ผลงานนัดล่าสุดในการเป็นเจ้าบ้านก็นัดเปิดฤดูกาลนะครับเขาสามารถเอาชนะอาแบร์ไลซิกไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับไปดูดาร์มสตัดกันบ้างนะผลงานของพวกเขา สิบ นัดหลังสุดชนะได้ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด อัตราชนะ สิบ อัตราทำเงิน สิบสองจุดห้า อัตราเกมสูง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผลงานเป็นทีมเยือนของพวกเขา สิบ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด อัตราชนะ สิบ อัตราทำเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลงานนัดล่าสุดในการเป็นทีมเยือนของดาร์มสตัดนะครับก็บุกไปแพ้ไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานไม่ค่อยดีแต่กินราคานะครับดาร์มสตัดนัดที่แพ้แฟรงก์เฟิร์ตนี่กินราคาเพราะแฟรงก์เฟิร์ตต่อ หนึ่งจุดสองห้า ไปดูสถิติราคานี้กันนะครับ เป็นมันจะเป็นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเลเวอร์ทำกำไรไปได้ทั้งหมด สาม นัดเสีย สอง นัดนะครับดาร์มสตัดก็ทำกำไรไป สาม เสีย สอง เช่นกันนะครับอัตราสูงต่ำราคา สาม ลูกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจะสูงไป หนึ่ง นัดนะครับเสมอไป สอง แล้วก็ต่ำไป สอง ส่วนดาร์มสตัดก็เช่นกันครับราคาสูง สาม สูงไป หนึ่ง นะครับเจ้าไป สาม แล้วก็ ต่ำไป หนึ่ง นัดนะครับ
สามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับ อ่าบายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะทำบิ๊กแมตช์นะครับ จะเจอกับไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ไอเดนไฮม์แล้วก็ไมล์ศูนย์ห้านะครับ ส่วนดาร์มสตัดจะไปเจอโบรุสเซียมึนเช่นกัตบักสตุตการ์ดแล้วก็เวเดอร์เบรเมนนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับ
นัดนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฝากความหวังไว้ที่เบนนิฟาเก้ฟาเซ่นะครับกองหน้าตัวเป้าที่มีผลงานลง สอง นัดยิงทั้ง สอง นัดแล้วนะครับส่วนตัวทำเกมนะครับไม่ว่าเป็นเวิร์ดหรือว่าฮอปแมนก็พร้อมลงทำเกมครับแล้วก็วิงแบ็กตัวเก่งฟิมปงที่มีข่าวกับหลายทีมดังในยุโรปก็พร้อมที่จะกระชากลากเล่นด้านขวานะครับนัดนี้เป็น เล่นในบ้านด้วยนะครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซนะครับช่วงนี้กำลังมีความมั่นใจนะครับเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ผู้เล่นแผงกลางนะครับไม่ว่าเป็นการดิกชาก้าก็พร้อมลงบัญชาเกมแดนกลางคู่นี้ให้เลือกเชียร์อยู่ที่เจ้าบ้านได้เลยครับคิดว่าคู่นี้เผลอๆสกอร์จะถึง สามศูนย์ ด้วย
ผมว่ายิงไส้แตก
ใช่ครับคิดว่าคู่นี้ให้อยู่เจ้าบ้านได้เลยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ผิดหวังครับ
ใช่เพราะไอ้ดูสถิติเนี่ยลัมสตัดเนี่ยไม่ดีเลย และการการเป็นเจ้าบ้านคือไม่ดีเลย ไปเปรียบเทียบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ฟอร์มตอนนี้ดีจริงๆ
อืม
ทีมระบบทีมการเล่นค่อนข้างลงตัว
ใช่
ตั้งแต่ได้อาลองโซมาเป็นโค้ชนี่ก็ ฟอร์มเยี่ยมทีเดียว
ดามสตัดจะต้องมาขอยาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้างยาเพื่อบรรเทาตัวเองนะครับคู่นี้ให้
เยียวยาจิตใจ
ใช่ให้ต่ออยู่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้เลยครับ ไปกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับมูเช่นกัดบักเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับราคาตอนนี้เป็นที่ทีมเยือนบุกมาต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ
ไม่ต้องวิเคราะห์ได้ไหมคุณฮะ
สูงต่ำอยู่ที่ราคาสี่
ฮะ ไม่ต้องคุยอ่ะ ยิงเละหมดอ่ะ
ราคาอัตราพูอยู่ที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ ทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ อัตราเสมออยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ
ตารางคะแนนนะครับโบรุสเซียมึนเช่นกัตบักนะครับ สองนัดเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งได้เพียงแค่สี่ลูกเสียไปเจ็ดลูกมีหนึ่งแต้มอยู่อันดับที่สิบสองส่วนไบเยิร์นมิวนิกสองนัดชนะทั้งคู่นะครับได้ไปถึงเจ็ดนะครับเสียไปเพียงแค่ลูกเดียวมีหกแต้มอยู่อันดับที่สองแต่ไปดูผลงานการพบกันนะครับสิบนัดล่าสุดโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะไปได้หกนะครับเสมอสองแพ้สองอัตราชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสโอ้โห ทำกำไรอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมตอนที่กลัดบัคเป็นเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดชนะไปหกเสมอไปสองแพ้ไปสองอัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นสถิติต้องเปลี่ยนใจป่ะ
ได้
นะกลัดบัคเก่งกับบาเยิร์นว่ะ
ไม่ มาดูสถิติของมึนเช่นกลัดบัคสิบนัดหลังของเขานะครับ ชนะไปห้าเสมอสามแพ้สองอัตราชนะห้าสิบอัตราทำเงินอยู่ที่สิบสี่แต่อัตราเกมสูงเขาอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า แต่ให้ดูที่สถิติการเสียประตูของเขานะครับ สองนัดล่าสุดเขาเสียไปเจ็ดลูกถือว่าถือว่ากองหลังที่ห่วยแตกคือกองหลังนี่แบบว่า
ยับ
พร้อมเสียประตูนะครับลุยไล่แบบสุรุ่ยสุร่ายมากกองหลังเนี่ย แต่ไปดูถ้าสิบนัดหลังสุดในการเล่นเป็นทีมเหย้าของเขานะครับไปเจ็ดนัดหลังสุดนะครับชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้สองอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อัตราทำเงินอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า อัตราเกมสูงอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ผลงานนัดล่าสุดในการเล่นในบ้านเขาก็โดนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกมาถล่มไป สามศูนย์ นะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับสิบนัดหลังของพวกเขาก็มีผลงานที่ดีเลยทีเดียวชนะไปเจ็ดเสมอศูนย์แพ้สามอัตราชนะเจ็ดสิบอัตราทำเงินอยู่ที่สี่สิบอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูสถิติทีมเยือนของเขาบ้างนะครับเตะทั้งหมดเก้านัดหลังชนะไปหกแพ้สามอัตราชนะ หกสิบหกจุดเจ็ด อัตราทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม สถิติในการเล่นทีมเยือนของเขาเนี่ยมักจะออกสูงนะครับสองนัดหลังสุดของพวกเขาก็ออกสูงเลยทีเดียวสำหรับไบเยิร์นมิวนิก เปิดฤดูกาลนะครับเป็นในการเล่นในทีมเยือนของเขาก็บุกไปถล่มเวเดอร์เบเมนมา สี่ศูนย์ แต่ผลงานนะครับราคาล่าสุดอัตราต่อราคานัดล่าสุดของไบเยิร์น ก็เปิดบ้านชนะ เอาบวกมาสามประตูต่อหนึ่งนัดนั้นต่อสองลูกครึ่งครบสามก็ถือว่าทำไม่ทำเงินนะครับสำหรับไบเยิร์นไปดูเลยราคาต่อรองณตอนนี้ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับย้อนหลังนะครับกัดบักทำเงินไปสองเสียไปสองนะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิก หนึ่งจุดห้า พวกเขาไม่สามารถทำเงินได้เลยเสียทุกนัดครับอัตราสูงต่ำราคาสี่ไบเยิร์นอ่าเมอร์เชนกัดบักไม่มีสถิตินะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกอัตราสูงสี่พวกเขาสูงไปสองนะครับเจ้าไปสองแล้วก็ต่ำไปหนึ่ง
สามนัดต่อไปของทั้งของสองทีมนะครับ เหมือนเช่นกับบักต้องไปเจอดัมสการ์ดแล้วก็อาเบลซิกแล้วก็โบคุมนะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกต้องไปเจอเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ <laughs> ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องไปเตะกับแมนยูนะครับแล้วก็
โหแต่นัดแรกกันมั้งเนี่ย
เอาเตะนัดแรกเลย
เออ
แล้วก็ไปเจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับไปดูตัวผู้เล่นก่อนนะครับของทั้งสองทีม ตัวผู้เล่นเจ็บก็ยังเป็นตัวหลักนะครับก็ยังทางมึนเช่นกลัดบัคยังเป็นโคเน่ตัวเก่งนะครับส่วนทางไบเยิร์นมิวนิกก็นอยเออร์ก็ยาวๆไปครับแล้วก็มาเสียจาเมมุสเซล่าไปอีกแล้วก็เสียเบนจามินปาวาให้กับอินเตอร์ไปแล้วก็ต้องรอทดสอบความฟิตของราฟาเอลกูเรโรนะครับกองหน้าก็ยังเป็นแฮร์รี่เคนที่ฝากความหวังได้แล้วก็ค่อนข้างจูนกับทีมติดได้ไวทีเดียวฤดูกาลนี้ยิงไปหลายละสามลูกเนาะในลีกนะครับ
ของ สามลูก ใช่
ตัว
ส่วนส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ กองหลังของไบเยิร์นคือช้ามากอุปาเมกาเพราะว่าไม่น่าจะเป็นตัวนี้ที่ได้ลงนะที่ว่ามันเขาเป็นผู้เล่นที่ช้าแล้วก็
แต่
จ่ายบอลไม่ค่อยดีด้วยขึ้นหน้า
เขาก็เลยไปเอาไอ้คิมมินแจมาซ้อนไงอ่าก็เอามีตัวคิมคิมมินแจมายืนคู่กับโอเมกาโน่มันทางบอลดีแต่มันช้า
อ๋ อ
ส่วนแบ็กซ้ายก็ยังมีตัวเก่งอยู่นะมัสลาอุย
ใช่แบ็คขวาแบ็คขวา
ซ้ายเอ้ยแบ็กขวามัสลาอุยส่วนแบ็กซ้ายนี่ไม่ต้องสืบครับระดับโลกแล้วอัลฟองโซเดวิสกองกลางก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
อัลฟอนโซเดวิส
ก็จะเป็นคิมมิกกับกอเลสกาส่วนแนวรุกซ้ายขวาก็จะเป็นซาเน่กับโคมองที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดี
อ่าไม่ใช่กระบักต้องรอทดสอบความฟิตของส่วนหน้าตัวเป้านะครับโทมัสคามาเวนคาร่านะครับที่สายิงไปแล้วสองประตูนะครับส่วนนัดนี้ก็น่าจะสามารถจะเข็นได้ลงครับถ้าไม่งั้นก็ไม่มีใครยิงบาบาเยิร์นได้นะครับถ้ามาวิเคราะห์นัดนี้คิดว่า บาเยิร์นนะครับถึงแม้จะมีสถิติไม่ดีอะไรกันแล้วแต่แต่ปีนี้ได้กองหน้าที่สามารถฝากผีฝากไข้ได้อย่างแฮร์รี่เคนนะครับสามารถเก็บบอลแดนบนได้แล้วว่าจ่ายบอลให้เพื่อนวิ่งทะลุทะลุลวงขึ้นไปทำประตูได้คิดว่านัดนี้นะครับ ทั้งปีกแล้วก็มุลเลอร์น่าจะมีสกอร์นะปีกสองข้างแล้วก็ซาเน่แล้วก็โคมันน่าจะมีชัยไปได้ไม่ยากเพราะว่ากองหลังของ โบเซียมเช่นกันบักไม่ได้เหนียวแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบูเบอร์หรือว่า อิทาคุระนะครับก็ไม่ได้เหนียวแน่นเท่าไหร่สองนัดที่ผ่านมาก็เสียไปถึงเจ็ดลูกถึงว่านัดนี้ก็น่าจะโดนอีกสามเม็ดแล้วครับคิดว่าบาเยิร์นน่าจะมีชัยไปได้นะครับ
ฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะจับตาที่เคนเพราะว่าเคนเนี่ยมันค่อนมี passion หรือมีความกระหายมากกว่าเพราะย้ายมาก็อยากได้แชมป์เลยอ่ะปีนี้จับตาเคนดีๆนะครับอาจจะยิงเยอะมากๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
ยิ่งมีตัวป้อนซ้ายขวาดีๆอย่างนี้นั้นนี้ก็ให้ไปที่บาเยิร์นมิวนิก
ครับไป
สกอร์ละครับ
สกอร์คิดว่า สองศูนย์ ครับ
ผมว่าสามด้วย
อ่ะไปสรุปทีเด็ดวันนี้เราให้ไปทั้งหมดห้าอ่าหกคู่เลยนะครับวันนี้ให้ต่อสเปอร์นะครับต่อแมนซิตี้ต่อเชลซี อยู่นิวคาสเซิลต่อเลเวอร์แล้วก็ต่อบาเยิร์นวันนี้บอลต่อต้องทำงานยังไงวันนี้ใครชอบคลิปนี้กับช่องชิโกกาบอลก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ